สวัสดีครับวันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่นะครับเป็น TOYOTA ALTIS นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก อี เกียร์ออโต้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะรับประกันเลยนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถเข้าศูนย์ Toyota ตลอดนะครับเช็คทุกระยะทางนะครับประวัติดีๆเลยนะคันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถสวยนะครับสีสันสวยเงางามทั้งคันนะครับไม่มีริ้วรอยนะบอดี้บางเดิมไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ซี เอ็น จี นะครับติดตั้งมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ เป็นตัวที่ติดตั้งจากศูนย์ Toyota โดยตรงนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีปัญหาต่อเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ เพราะเป็นโรงงานติดตั้งมานะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับประหยัดประหยัดนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าเดินทางไปทำงานไกลๆนะครับขับรถวันละเป็นร้อยกิโลคันนี้แนะนำเลยนะ ใช้คุ้มๆนะครับ ช่วยประหยัดค่าเดินทางได้นะ ภาษีหกเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับ แผงประตูสวยๆเลยนะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับภายในเบาะหนังนะครับ เบาะสวยทุกตัวไม่ขาดนะ อ่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็คคู่หน้าเลขไมล์สองแสนห้าไม่เยอะนะครับคอนโซลหน้าสวยๆนะครับ พร้อมกล้องบันทึกนะครับ คอนโซลคอนโซลสวยนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นเพลงดังนะครับ ฝ้าหลังคาขาวสะอาดนะครับเจ้าของไม่เคยดูดบุหรี่ในรถนะภายในหอมๆเลย นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า รถไม่มีตำหนิเลยนะคันนี้ ช่วงล่างก็ดีนะครับ ใช้งานได้สองระบบนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบไม่สะดุดนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะ รถเดิมๆเลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่นะครับ แก้มไม่เคยถอดนะ ฝากระโปรงก็ไม่ถอดนะครับ เครื่องนิ่งๆเนียนๆเลยนะ ไม่มีไอนะครับน้ำมันเครื่องไม่กระเซ็นนะ ครับ สติกเกอร์นะครับอยู่นะครับ สาม อาร์ อยู่นะ แก้มไม่ถอดนะครับซ้ายขวาไม่ถอดเลยนะ อ่า นะครับ มอกนะครับฝาเดิมโตโยต้าสติกเกอร์อยู่ครบนะ ขับทางไกลสบายไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ไม่กระตุกนะครับเล่มเอกสาร ครบนะครับพร้อมโอนรับประกันรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดท่านใดไม่สะดวกมาดูรถสามารถแอดไลน์นะครับโทรวิดีโอคอลเปิดกล้องดูรถไว้เป็นแนวทางก่อนได้นะครับ มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับ